เศรษฐา ทวีสิน เจ้าพ่ออสังหาหมื่นล้านที่เคยเป็นพนักงานบริษัทขายแชมพูมาก่อน เศรษฐา ทวีสินมีชื่อเล่นว่านิด เกิดเมื่อวันที่ 15 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2506 เป็นบุตรคนเดียวของร้อยตำรวจเอกอำนวยทวีสิน กับชดช้อยจูตระกูล สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโทด้านการเงิน รัฐแคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกา เขาเริ่มการทำงานในปี 2529 เป็นผู้ช่วยผู้จัดการฝ่ายผลิตภัณฑ์บริษัท Procter & Gamble ประเทศไทยจำกัด ก่อนหันมาทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ โดยดำรงตำแหน่งประธานอำนวยการและกรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัทแสนสิริจำกัดมหาชน ด้านไลฟ์สไตล์ของคุณเศรษฐา เขาชอบสะสม trunk หีบเดินทางสุดคลาสสิกที่หายากและมีมูลค่าสูง ซึ่งมีการออกแบบคอลเลกชันร่วมกับแบรนด์หรูหลายแบรนด์ อย่างเช่น หลุยส์วิตตอง สุพรีม โกยาร์ด สะท้อนถึงรสนิยม ช่วยส่งเสริมบุคลิกของผู้สะสมและงานดีไซน์ให้โดดเด่นขึ้นอีกด้วย นอกจากนี้คุณเศรษฐายังเป็นอีกหนึ่งคนที่มีคอลเลกชันนาฬิกาหรู อย่างเช่น Vacheron Constantin Patek Philippe Nautilus Travel Time Chronograph ราคาออกช็อปอยู่ที่ 4 ล้าน แต่ถ้าราคานอกตลาดอยู่ที่ 10 ล้าน Omega Speedmaster Silver Snoopy Award นี่แค่ตัวอย่างนาฬิกาบางส่วนของคุณเศรษฐา ต้องบอกเลยว่าคอลเลกชันนาฬิกาของคุณเศรษฐาถือว่าเป็นหนึ่งในคอลเลกชันที่เป็นที่หมายปองของใครหลายๆคนมากๆ